กล่าวเสียครับผมวันนี้ผมต้อมกระชายดำครับเราอยู่ที่งาน Pan Shop Enduro V สาม ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับอยู่ในสนามแล้วแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ มีนักแข่งนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับอย่างน้อยๆก็มี
รถนะครับ
มานพ
รถเอาไปจอดที่จุดปักเฟิร์มได้เลยนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเพื่อจะไม่ได้ให้มีการเสียเวลา
อับดุลกาดีเดี๋ยวผมจะหาก่อนตะกิบตะกิบนะครับ เดี๋ยวเขาเรื่องก่อน ตรงนี้คือจุด parc fermé นะครับ
นะครับ
จุด parc fermé ตรงนี้คือจุดเวทีอยู่ครับพี่ตอน นะครับแล้วก็ อู้เมืองเนอะรุ่นการแข่งขันทั้งหมดอ่ะมีอยู่ทั้งหมด
นะครับพี่น้องนักแข่งทุกๆท่านครับ
ยี่สิบสามรุ่นการแข่งขัน
นะครับรถนะครับหลังจากที
นะครับ open มือใหม่รถใหญ่รถเล็กเดี๋ยวเขาว่าไป
่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับให้นำรถไปจอดที่จุด
นะครับแล้วก็
parc fermé ด้วยนะครับ
ที่ผมขอ
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ช่างภาพนะครับ
พิเศษเลยนะครับก็คือรุ่นบังลม
ให้มารับป้ายนะครับ
ตามมา
ช่างภาพด้วยนะครับ
อยู่กับน้ำมาที่ขอนี่มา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 นี่นะครับ
ไปรับป้ายช่างภาพด้วยนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยฮะ
อันนี้ ที่ อันนี้คือที่สุดของช่างภาพละน้ำมาเราน้ำมาเราสุดยอด
ครับ
ครับ
มีครับ
นะครับ
ยอด
รถนะครับให้นำมาจอดที่จุด
ก็
parc fermé ได้เลยนะครับ
ที่ผมขอเอาไว้เนี่ย
ยินดีต้อนรับต้อมกระชายดำฮะ
ผมขอรุ่นบังลมนะครับ
นะครับวันนี้จะมาเก็บภาพสวยๆ
เพราะว่า บังลมเนี่ยเขาขอเหลือเกินว่า
นะครับในรายการจัดการแข่งขัน
บังลมไม่อยากไปแบกขยัง
รถจักรยานยนต์เอนดูโร
เพราะว่ามันจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบใช่ไหมนะครับ
ในรายการปั่น
ในรุ่นบังลมรุ่นที่เก้านะครับ
เอนดูโรครั้งที่สามขึ้น
บังลมไม่จำกัดซีซี
ในวันที่ เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกในวันนี้ฮะ
รุ่นนี้ บังลมล้วนๆเลยนะครับจัดเฮือบังลม
แล้วก็ขออนุญาต
ครับภาพบรรยากาศมา
สวัสดีทักทายพี่น้องนักแข่ง ทุกๆท่านทุกๆกลุ่ม ทุกๆชมรมมาณโอกาสนี้อีกครั้งด้วยนะฮะ
จะทำการเก็บ
ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บบรรยากาศช่วงเช้าเอากล้องตามมา
นะครับนำทีมโดยพ่อเลี้ยงพงปันช็อปนะครับ
ตามมาเลย
นะครับก็
เดี๋ยวเรามาดูถ้วยหน่อยว่าถ้วยสวย
ยินดีต้อนรับพี่น้องนักแข่งทุกๆท่านนะครับ
ออกตัวมาก่อนนะครับว่า
รถนะครับที่ มาถึงแล้วนะครับให้นำไปจอดที่จุด
ถ้วยปีนี้
parc fermé ได้เลยนะครับ
ขนาดเท่าเดียวกันหมด
รู้สึกว่าน้อยเหลือเกินนะ
แต่ โดดเด่นด้วยการดีไซน์จาก
นะครับน้อยเหลือเกิน
ชัดเจน นี่นะครับผมตามกันมาทางถ้วยหน่อย
นะครับมาถึงแล้วนะครับให้นำไปจุดจอดได้เลยนะครับที่เราติดตั้งไว้ให้นะครับที่จุด parc fermé นะครับ
เป็นถ้วยรางวัลที่สวยงามนะครับ
ตอนนี้ก็
สลับปันจอบ
มีคณะกรรมการ
นี่นะ
นะครับช่วยดูแลแล้วนะครับนะครับที่จุด
โอเค เอามาตรงนี้ต่อ
parc fermé ด้านหลัง
อ่ะ ก็เดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปจุดลงทะเบียนอ่ะตามมาเลย ขอบคุณนะครับลืมไปขอขอบคุณผลิตภัณฑ์หน่อย ขอบคุณนี่ครับผม โยโกซูเปอร์เซเว่นนะครับขอบล้ออลูมิเนียมอย่างหนากับซี่ลวดนะครับเนาะขอบคุณผลิตภัณฑ์ยาง Enduro V Moto ครับขอบคุณร้าน บี เอส เอส พี เชียงใหม่ร้านพี่บอลเบอร์นิ่งนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์รถวิบาก ขอบคุณ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ Suspension ครับแล้วก็เดินทางมาพร้อมกับเอพีไอ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ
Tech
นะครับ
อยู่กับพี่ชาติเจนะครับ
นักแข่งรุ่น
เดี๋ยววันนี้จัดให้
open นะครับ
มันแน่นอน
รุ่น open ที่
อ่ะ
โชว์ในสนามโมโตนะครับ หลังจากที่ท่าน ประธานในพิธีมาถึงแล้วนะครับ
จะจะล้มก็ได้
นะครับเราจะหยุดซ้อมนะครับแล้วก็นำรถ
จะจะล้มอ่ะอ่อนอยู่ไม่โหดอย่าชวน
นะครับเข้าเกรดสตาร์ทนะครับ
กล้าตัวสองนัก ห้ามพันเนอะ
ให้นำรถเข้าเกรดสตาร์ท
ซ้อมตรงไหนโหละมาโหละเจ้าทีนอย่าลุงเจ้าทีนล่อ
และพร้อม กับจะ
นะ
มีการเปิดพิธี
ต้องโปลายอย่างเดียวเนอะห้ามซิกกันลายนะซิกกันลายเนี่ยบ่พาเนอะ
ในการแข่งขัน pan's shop เอนดู
ตลอด แม่ลุงเมาเท่าที่ลายต้องโปลายอย่างเดียวลุงเมาต้องขึ้นซ้ายอย่างเดียว ซ้ายอย่างเดียวลุงเมา
อยู่ที่จังหวะ
อ่าโอเค ติดตามรับชมดูฝีไม้ลายมือลุงเมาเท่าดีลาครับผม เนินของผมเนินสาวตั้งเออเจอแน่ ไปเอล ขอบคุณครับ
ขอบคุณและยินดีต้อนรับนะครับ
ใส่บาตรใส่บาตรก่อน
นะครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีมาถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดินทางมาจุดตรงนี้ไหม
นะครับท่านนายอำเภอหางดงครับ นะครับท่านว่าที่ร้อยตรีบรรลุเกียรติวินัยพานิชครับท่านนายอำเภอหางดง
บัลลังก์ เอาไปยัง
ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีด้วย
บัลลังก์จะได้เอารางวัลไปปลายอย่างนั้นจ้าโอ้สีลายนี่ฮะ
คณะกรรมการครับตอนนี้เราจะหยุดซ้อมนะครับแล้วก็ขอให้นำรถนะครับ
ลุ้นครับลุ้นครับ ลุ้นครับลุ้นแหมแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เบอร์ที่เท่าไหร่ เบอร์แปดครับ เบอร์แปดโชคดีไป
ที่ ทำการแข่งขันมอเตอร์นะครับ
รักษาไอ้จิ๊บ
นะครับจอดด้วยนะครับ
ไอ้จิ๊บส่งมาได้ดีๆไป
คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับช่วยดูด้วยนะครับเราจะหยุดซ้อมแล้วนะครับ
นัทวงศ์กันทลัง มามาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี่
แล้วก็ให้นำรถ
คุณเอคุณได้ที่เท่าไหร่
ไปจอดที่
สาวสาม
หน้าเกรดสตาร์ทได้เลยนะครับ
สาวสาม
นะครับชัดเจนครับช่วยฝากดูด้วยนะครับ
ขอให้ท่านโชคดีครับผม อ่ะ
เราจะหยุดซ้อมนะครับแล้วก็นำรถไปจอด
แล้วก็ ครับพี่น้องห้วยลึกนะครับ ห้วยลึกเอ็นดูโร
ป๋าจ้อครับป๋าจ้อครับ
ป้าผมเนอะ
ให้นำรถไปจอด
เนินสาวตั้ง
ตรงเกรดสตาร์ทได้เลยครับผม
แน่นอนเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้พิธีแล้วนะครับ นะครับทีมงานของโอทีแม่อายครับ
งานวันนี้นะครับ
ทีมงานของโอทีวีแม่อาย
โปลายเลย เรียบ
นะครับนำรถไปจอด
เด็กตี้ กำลังตื่นเต้นนะครับวันนี้นักแข่ง ป้าตามมา
สวัสดีครับ
เราอยู่กับไอ้โนพลังมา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 
นะครับรุ่นใหญ่รุ่นโอเพนนะครับ นำรถไปจอดที่เกรดสตาร์ทได้
โนพลังมาได้ lucky number
เลยนะครับตอนนี
หนึ่งสามครับ
้
หนึ่งสาม
ท่านนายอำเภอ
ขอให้ท่านโชคดี
นะครับท่านประธานใน
ครับผม
แต่วันนี้บอกไปเลยว่าขี่ง่ายขึ้นเยอะ
พิธีได้มาถึงแล้ว
ครับ
เพราะว่าฝนตกนะครับดินมันดินมันก็กันตัว
ตอนนี้โอกาสนี้ นะครับ
มันบอกกุ้ยอย่างนั้น
ต้อนรับ นะครับท่านประธานในพิธีแล้วก็
แต่แต่ ก็ต้องดูว่าถ้ามันเลยห้าสิบคันไปแล้ว
พี่น้องนักแข่งทุกๆท่าน
มันจะเป็นยังไงอ่ะเขาว่ากันหนึ่ง
ทุกท่านด้วยนะครับ อาคุณครับป๋า เชิญด้านตรงกลางเลยดีกว่าฮะ
ได้ได้ได้อ่ะฮะนี่เขาอยู่กับกฤษดาบุญวาทีด้วย
ตรงกลางนะครับ ภาพจะได้สวยนะครับ
อ่ามาเข้ามานะพี่สวัสดีครับผม
ครับ
ครับพี่กฤษดาครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเฮ้ยมาแล้วเว้ย
ยืนตรงกลางเลยครับ จะได้สวยๆนะครับ
มานี่มานี่ขอกล้องหน่อย
ขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้ได้ครับขยับมาทางโน้นได้
มาดอับดุลกาลีเอาลูกพี่มาด้วย
ไม่ได้
ไม่ได้มาโอเค มานพอับดุลกาลีนะครับลูกพี่ออส ก็ วันเนี้ย มีนักแข่งระดับฝีมือมาเยอะนะครับก็เดี๋ยวผมจะขอฝากช่างเอไฟจัดการหน่อย เดี๋ยวผมคุณผมฝากคุณขี่รถปาดหน้ามานพอับดุลกาลีหน่อยนะ
ยังมี
ปอนครับ
มอบอีก รายได้ทุกบาททุกสตางค์
บรรยากาศจุดลงทะเบียนนะครับ ครับก็กำลังลงทะเบียนแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับแล้วก็น้องมาน้องมาก็ยังอันนี้เป็นหน้างานแล้วก็
ในระบบ แล้วเดี๋ยวจะ
อันนี้ออนไลน์นี่
เพื่อจะซื้อและบำรุงรักษาไฟ
ตอนเนี้ย บัตรมันโอ้โหมันไปตั้งแต่นะพี่สามร้อยไปยัง
สี่ร้อยกว่าแล้วค่ะ
ตอนนี้นะครับ
และที่สำคัญ
ตอนนี้ยอดสมัคร สี่ร้อย กว่าไปแล้วนะครับ สี่ร้อยไปแล้วนะ ตอนนี้ สี่ร้อย กว่าไปแล้วกับการโปรโมทของต้อมกระชายดำผมดีใจมาก
เป็นการป้องกันในการดับไฟ
ก็
เพื่อมอบให้กับศูนย์ควบคุมไฟ
ผมผมได้ครับการประสานงานมาว่าขอให้ผมช่วยในการโปรโมทงานกรรมนะครับ ตอนนี้ก็ทะลุไป สี่ร้อย กว่าแล้วก็ถือว่าโอเคครับ อ่ะเก็บประมาณนี้ก่อน อ่ะเบรก นะครับเราจะอยู่กับรุ่นเปิดตัวซึ่งหนึ่งในนั้น
ด้านหน้า
มานพอรุณกาลีเดินทางมาจากพัทยาไปตามมา
คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ นะครับ
คำตรงนี้
มาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
ก็ได้เจอกันบ่อยมาก
ท่านประธานในพิธีนะครับ
เป็นระดับ
นะครับทุกคนนะครับ
ประเทศไทยเลย
ล้วนแล้วแต่
ทั้งกฤษดาบุญวารีและก็มานพอดุลกาลี
อยู่เบื้องหน้าและก็
ลงรุ่นเอ็นดูโรได้ไหม
สวัสดีครับแดง
เออมันลง open ผม open อยู่
วันนี้
เดี๋ยวไปเจอเนินสาวตั้ง
มายหลายคนทีเดียวนะครับ
ธรรมดาป่ะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยวกิฟเดี๋ยวกิฟหลังหลังจากที่ผมเคยไปถ่าย
ทีมงาน
สุดยอดที่
ครับทีมงาน
ที่พี่ไก่อุ๋ยมาเลยเลยเลย ที่พี่ปี้เลยมา
เราจะมา
เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายตะกิฟที่เนินสาวตั้ง Pan Shop Enduro V สาม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอกัน
และพร้อมกับ
โอเคครับ
เปิดการแข่งขัน
เดี๋ยวชุดนี้นะครับจะเป็นชุดเปิดตัว ซึ่งจะเป็นการอ่าขับขี่โมโตครอสนะครับ ก็จะเป็น นักแข่งก็จะเป็นระดับเกรดต้นๆเลยนะครับ นี่นะครับ รถแต่ละคันทำมานี่ปธรรมดานักแข่ง ที่ทำการลงแข่งขันดีกรีก่อปธรรมดา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งติดตามรับชมครับผม อ่ะโอเค ขอต้อนรับครับ นิวป่าแตกทีเคดี ขอขอขอทุกคนกำก็งำมานี่มานี่มานี่
และรถ
ยิง ผมจับฉลากโอเพนก็มาหาชื่อมัน สรุปมึงสมัครกันยังเนี่ย
มักแล้ว
ได้เบอร์ยัง
ต้องสอง
สองสองว่ะเอาว่ะ
กุศลด้วยนะครับ
เบอร์เดียวนี่สี่ร้อยไปนะ โหมึงโชคดี มึงกายกูมึงทีเคดีดังๆเลย
ทดสอบช่วยปรับเสียงด้วยนะครับ
มึงมึงกายกูมึงทีเคดีดังๆเลยเอาป่ะ
สามเดือนมาได้กี่
สุดยอด ของแท้ยิงนี่ อันนี้ผมบอกแล้วว่าไอ้นิวป่าแตกนี่เป็นลูกหม้อทีเคดีเลย
สักครู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะดูว่าในบริเวณงานจะมีใครไปทีเคดีบ้าง เดี๋ยวเราพอกันเนาะโอเคครับ เป็นกำลังใจให้กับนิวป่าแตกครับ